หอมไหมนะ เอาไปหอมย่าด้วย
เอ๊ะ
ย่ามานอนกับพวกเราวันนี้
มันบอก
น้องเพชรไปไหน
จืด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 พ่อแม่พ่อแม่อาบน้
น้อง เพชรหรือพลอยนี่
ำ พี่ลือภัยค่ะ
หนูชื่ออะไร หนู
โอ้ยน้ำลาย
โอ้ขอโทษพ่อขอโทษพ่อรับผิด หนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไร
ที่ เอลมาลี
แอดอรดีเองเลยหนูชื่ออะไรหนูนี่แหมหนูชื่ออะไร น้องอะไร
น้องพลอยค่ะ
โอ้น้องพลอยพ่อบางทีพ่อก็ไม่มั่นใจต้องถามเจ้าตัวก่อน
ไม่น้ำลายมาข้อนี่
น้ำลายน้ำลายพ่อไม่เป็นไรหรอกพ่อ ไม่เป็นว่อหรอก
น้ำลาย
ขึ้นมานั่ง พรุ่งนี้พ่อจะไปออนทัวร์กรุงเทพ ไปรำกรุงเทพ บอกคุณย่าคุณยาย
หาขึ้นยากง่าย
ซื้อบัตรกลุ่มปิดให้พ่อหน่อยนะ
หากปิดให้พ่อหน่อยนะ
เหมาเหมาเดือนธันวาคม
พ่อใครมา
เอาบอกคุณย่าคุณยายก่อนเหมาเหมาเดือนธันวาคม
มาเรียนติ้งเข้าคุม
เยอะๆนะคะ
ยี่แตน
รับโทรศัพท์หน่อยบอก บอกยายเร็วยายแตน
ยี่แตน
ยายแตนจ๋า
ยี่แตนจ๋า
รับโทรศัพท์หน่อยจ้า
น้องตัวทับทับไปจ้า
ยายแตน
ตอนนี้ก็ยายแต่ไม่รู้กันอะไรไปแหละ
เอาบอกใหม่คุณย่าคุณยาย
คุณยายคุณยาย
ซื้อบัตรกลุ่มปิด
เรียกกับคุณจิบ
เหมา
หมา
เดือน
โอ้ยเจ็บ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 
เดือน
เดือนที่
ธันวาคม
ธนาคม
ให้คุณพ่อ
ให้กินผ้า
เยอะๆนะคะ
ไปเลยนะคะ
พรุ่งนี้จะไลฟ์แถมฟรีในกลุ่มให้ดูเลย มันยาวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ เอาเอาพูดพ่อจะพูดสั้นๆแหละพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พ่อจะ
พ่อจะ
ไลฟ์แถม
ค่าแถม
ในกลุ่ม
ในกลุ่ม
เหมาเหมา
เมาเมา
เดือนทัน เดือนทัน โอ้ย เอาดีๆ
อากา จุดทำไมว่าจะทำอะไรแม่พ่อ
น้ำลายแม่พ่อ ทำไมเหม็นน้ำลายพ่อเหรอ
น้ำลายพ่อเนี่ย
น้ำลายถือกับบ่ได้ ขับไปลูกหมา ลูกหมา ลูกหมาไหมเนี่ย
ลูกหมา
ลูกหมา รักไหม รักพ่อไหม
รักพ่อค่ะ
คิดถึงแม่ไหม
คิดถึงแม่ค่ะ
คิดถึงแม่ค่ะหนูทานข้าวยัง
ไม่ เขาไม่ทำข้าวเลย
เหรอ